คิงครบล่าอยู่บ่เจ้าขี้น้ำคนน่ะ
ส่งคนละเจ้าหรือเปล่า
บ่
เป็นรถยี่ห้ออะไร
ใกล้ๆก็
เป็นรถปูน
โอ้นั่นไงรถปูนมาแล้วแดงๆน่ะ
ลงลงดูก็ดูคิดว่าน่าจะมาไปไม่ใช่ลงเลยยายายา
ห้องสะอาด
น่าจะมา
ห้อง
ห้อง
ห้องนั่นรถรถปูนนั่นมาแล้ว เห็นไหม
แดงเลย
ดูรุ่นว่าให้เล่น
อ๋อปูนนั่นน่ะเหลือง
แบบผสมเสร็จเลย
เห็นรถปูนเนี่ยบ่ได้คิดว่ามาเดียว
เอามาป้าบัว
บัวอะไร
สีขาวๆที่เปิ้ลคือเป็น
ไงรถปูนแดงๆนี่เปล่า
โอ้น้ำตรงอ่างเต็มเลย
เห็นไหมรถปูนแดงๆน่ะ
น้ำน้ำตรงอ่าง
แดงๆนู่นน่ะ
เห็นเห็นเห็น เอามาเททำไม
เออใส่แล้วอยู่ระเบิดชนะ
เอามาล้างที่
เออแม่
ป้าป้าเขาล้างแล้ว ป้าเขาล้างแล้วป้าโจ้เขาล้างเขาเช็ด
อ๋อน้ำยาฉีดกระจก
เลยครับ
น้ำยาฉีดกระจกฉีด
เดี๋ยวแล้วก็ลงช่วงช่วงเหมือนวันนั้นเนี่ย
ใช่ไอ้นั่นมัน
วันนั้นยัง
มันเป็นขี้ไส้เทียนป้าที่มันกระเด็น
ที่ไปใส่
กระจกมันแตกหมดแล้วพี่ต้องเปลี่ยนใหม่
วันนั้น ไอ้ที่จุดเทียนบอกโชดโชดชัชวาน
เออโซล่าก็ได้ครับ
ว่าเหนียวมือเขา
เออมันจะเหนียวต้องเอา
เอาเทียนมาไว้สองเหลี่ยมเนาะมันก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วจะโต๊ะไปใส่หมดนะ
ใส่ขวดสเปรย์ฉีด
ไอ้ที่บอกว่าป้าป้า
มันจะไหลมันจะไหลลงมาอยู่ข้างล่าง
ไอ้ที่กับพี่นี่งามงามมันมาชดชดชัชวานมันทันว่า
แต่ว่ามันมีน้ำยา
ใหม่อยู่ว่าบาบอยู่เลย
ว่าเป็นนอนใส่มือนี่นะครับ
ครับ
อ๋อเอาของมาส่งไปกลับนี่นะ
มือมือมือสิขึ้นเลื่อนเน็ตนั่นวิ่นอยู่นี่
ให้ไปมาเสมอนะฮะ
มาส่งมาเงาะร้อยแปดสิบกิโลฮะ
ร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบกิโล
แม่น
เติมน้ำมันพันหนึ่ง
มังเงาะโลละจะบาท
จะใส่กำไรป่ะนี่
เพิ่นก็ได้คลิปนั่นเด็กกำไรเพิ่น
แต่ว่าแล้วมือไม่กับไม่ลุงเลย
เหลือจะมาเหลือจากบาทอีก
ผมว่าเนี่ย
หักลบแล้ว ติดลบอีก
ฮะ
ก็ก็คนมาตกหน้าก็ไม่ได้ดำอยู่เลย
ร้อยเก้าสิบกิโลมาส่งวัดพี่
ก็ปอก
ระยะทางไปกลับกับสามร้อยกิโล
ลบแล้วแหละแห้งอยู่
รอปูนนะพี่แอนเอาจริงรถ
จะบอกเขาจะบอกว่าค่าน้ำมันมาส่งนะ
วันนี้ไม่ได้
จังแล้วมันแทนไปเบ็ดแล้ว
ไปส่งที่นาลุงหรือเปล่าไม่น่าจะน่าจะจอด
มีนาทีแล้วมีนาทีคน
ร้อยเก้าสิบกิโลขอค่าน้ำมันเลย
ขนส่ง
ปกติมันจะมีแบบรถปูนสีสีแดงๆขาวๆเนาะที่มาส่งเราตรงนี้เนาะแต่นี่มันเป็นแบบ มันไม่ใช่แบบนั้น
มาแล้วบ่มั่นใจแล้ว
รถธนาคารลง
เอาแล้วเริ่มแถแล้ว
เอาจนห้องให้กันว่าคันนี้เด้งตีแบบ
บอกว่าไม่ใช่ปูนที่มาส่งเราก็พอแล้ว
โอ้ย
ยังมีรูปลักษณะตามมาอีก
เพื่อสิขี่มาอีกเนาะรถ
ก็นึกว่าจะสั่งสาม
ไกลมาปู
สามคิวมันกัน
อยู่ทางเขาว่านอน
ต้องเอารถใหญ่มาก
ก่อนหอด
รถใหญ่รถใหญ่
สี่เลนครึ่งชั่วโมงคุณแล้ว
ห้องให้ห้องให้ห้องกันว่าคันนี้
นี่ก็คือบรรยากาศช่วงบ่ายนะคะฝนก็ตก
อย่าลืม
ฝนตกทั้งวันนะคะเนาะเพิ่งจะหยุดนะคะ หยุดแล้วก็ตกอีกนะคะบอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ให้กันละเพกันละวันนี้
เขาหายกันย้อนรักเป๊กนะพี่แอนเมื่อกี้เนี่ย